สวัสดีครับ วันนี้ มา ปลูกป่าด้วยกันนะครับ ที่ป่าล้อมนา วันนี้ อากาศดีนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานนี้ วันนี้ผมก็เอาต้นแดงมาปลูก เอามาปลูกประมาณ 30 ต้นนะครับ 30 ต้น ปลูกเป็นแถวนะครับ ปลูกเป็นแถวเลย ระยะห่างก็ประมาณเม็ด ถึงเม็ด20นะครับ ไม่ถึงเม็ด50ระยะก็ประมาณเม็ดถึงเม็ด20นะครับ การปลูกต้นแดงของผม ต้นแดงพวกนี้เป็นต้นไม้ที่ผมได้ เมล็ดของเขามา แล้วผมก็ เอาเมล็ดของเขา มาเพาะอย่างดี ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงกรอกดินไว้ ไม่ถึง 10 วันนะครับ เขาก็แตกออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆถั่วงอก วันนี้เขามีอายุประมาณได้ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน ต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ผมเห็น ว่า ฝนตกนะครับ ฝนตกดี ดินมีความ ชุ่มชื้นนะครับ ผมก็เลย เอาต้นของเขามาปลูก ครับ เอาต้นแดงมาปลูกนะครับ วันนี้ ปลูกเป็นแถวยาวไปเลยนะครับ ปลูกปิดฝั่งนี้ ส่วนต้นนี้ เป็นต้นมะค่าโมงนะครับ ต้นมะค่าโมงที่ผม เอาเม็ดเขามาฝังไว้นะครับ ผมก็เลย ถอนมา ปลูกตรงนี้นะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นแดง นี่ก็ต้นแดง วันนี้มาปลูกต้นแดงครับ ประมาณ 30 ต้น นี้ก็ต้นแดง นะครับ ผม เอา เมล็ดมาฝังไว้ก็คือพวกนี้นะครับ พวกต้น มะค่าโมงนะครับ เอามาฝังไว้ 3-4 เม็ด เขาก็แตกออกมานะครับ แตกออกมาปีนี้ งอกแล้วนะครับ ต้น มะค่าโมง ต้นไหนที่ เกิด 3 ต้นหรือ 2 ต้น ผมก็ ถอน ออกมาปลูกนะครับ เหมือนกับต้นนี้ การปลูกป่าของผมก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ วันนี้ปลูกต้นแดงที่มีอายุ ได้เดือนกว่านะครับ นำมาปลูก ส่วน พวกที่ปลูกก่อนนั้นมีอายุ 3-4 ปีแล้วนะครับ 3-4 ปีแล้วโตแล้วนะครับ แต่การสร้างป่าของผมก็ยังไม่หยุดนะครับ ผมจะปลูกไปเรื่อยๆ ต้นแดงเพาะไว้เป็นร้อยต้นนะครับ เป็นร้อยต้น ที่ผมนำมาปลูก ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ระยะห่างให้เป็น ถนนที่เขามา เอาดินนะครับ เอาดินไปถมฝั่งโน้น ในหน้าแล้ง ก็เลยว่างไว้ ถ้ามาดูฝั่งนี้นะครับ การปลูกของผมก็ ใช้วิธีการ ขุดลงไปแล้วก็เอา ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวลงไปรองพื้น แล้วผมก็ ฉีกถุงดำที่ผมเพาะไว้ เอาก้าพันธุ์วางลงไปนะครับ แล้วก็ผสมดินกับ มูล วัวมูลควายนั้น แล้วก็ ปิดไว้นะครับ เอาดินกลบไว้ แล้วก็เอาฟางนะครับ เอาฟาง มาปิดไว้ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ พอเอาฟางมาปิดแล้ว ผมก็ เอาดินที่อยู่ข้างๆหลุมนะครับ มาทับไว้กับฟางพวกนี้ เพื่อให้เขาได้ มีความ ชุ่มชื้นไปนานๆนะครับ เผื่อว่าฝนไม่ตก ปลูกโดยวิธีการเอาปุ๋ยคอกรองพื้น แล้วก็ ผสมกับดิน กลบเขา แล้วก็เอาฟางนะครับ มาปิดหน้าดินอีกทีหนึ่ง นะครับพอเอาฟางปิดแล้วก็ เอาดินนะครับ เอาดินมาทับไว้กับฟาง เพื่อ ป้องกันพวกไก่พวกอะไรมาคุ้ยเขี่ยนะครับ ตรงนี้ห่างหน่อย เพราะว่ามีต้น ตะแบกอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นตะแบกที่ผมมาปลูกไว้เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ต้นแดงนะครับ ปีนี้เพาะต้นแดงไว้เยอะเลยนะครับ เยอะเลยเพื่อที่จะมา ปลูกเสริม ในป่าล้อมนาของผม นี่คือการปลูกต้นแดงนะครับ ปลูกต้นแดงที่มีอายุ1 เดือน โดยการ เพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด แล้วเอากล้าพันธุ์มา ปลูกไว้ ได้โอกาสนะครับหลังจากที่ ฝนตกมา ช่วงนี้ฝนตกทั้งสัปดาห์เลยก็เลยเอามาปลูกนะครับ ส่วนช่วงนี้ ก็ เป็นต้นไม้ที่ผมเอาเม็ดมาฝังไว้นะครับ ต้นมะค่าโมง แตกออกแล้วปีนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือต้น คูนนะครับที่เอาเมล็ดมาฝังไว้เหมือนกันนะครับ มะค่าโมงนี้ถ้าผมเห็น เม็ดของเขา ผมก็ถือติดไม้ติดมือมาด้วย มาฝังไว้เขาก็เกิดอย่างนี้เลยครับ เกิดดีเลยนะครับ อันนี้2ต้น ผมฝังไว้ประมาณสัก 2-3 เม็ดนะครับต้นมะค่าโมง เกิดมาแล้ว2เม็ด ครับ มีโอกาสผมก็จะมาถอนอีกต้นหนึ่ง ไปปลูกในช่วงที่มันห่างๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ต้นมะค่าโมงที่เอาเม็ดมาฝังไว้ นะครับ เกิดทุกเม็ดนะครับต้นมะค่าโมง เกิดทุกเม็ด แล้วก็โตดีด้วยนะครับถ้ามาฝังเม็ดอย่างนี้ ต้นแดงก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่อยากกล้า เราจะสร้างป่าทางลัดก็เอาเม็ดของเขามาฝังเลยนะครับ เหมือนกับพวก ต้นคูณพวกนี้นะครับที่ผมเอาเม็ดมาฝัง เขาก็เกิดดีเหมือนกันนะครับ คิดถึงธรรมชาติของเขา ที่ ฝักของเขาแก่แล้วเขาร่วงหล่นลงมา ตามภูเขาตาม ดงตามป่า พอเม็ดเขาถึงพื้นดินนะครับ พอโดนฝนเขาก็ เกิดขึ้นมาเหมือนกับ พวกที่ผมเอาเม็ดของเขามาฝังนี้ ขออย่างเดียวว่า ทำไม เขาถึงไม่เกิดทุกเม็ดพวกธรรมชาติพวกนั้น เพราะว่าเม็ดของเขาไม่ถึงดินครับ ถ้าไม่ถึงดินพวกสัตว์ต่างๆเขาก็มากิน นะครับ แต่นี้เราช่วยเขาหน่อยนะครับเอาเม็ดมาฝังเลยนะครับ นี่ก็ต้นคูนนะครับต้นคูนที่เอาเม็ดมาฝัง เยอะเลยนะครับเยอะเลย ต้นคูนที่เอาเม็ดมาฝัง นี่ครับ ทีนี้ พื้นที่ที่ ปลูกได้รับน้ำฝนแล้ว นะครับ ปลูกไว้ริมรั้ว ส่วนนี้คือต้น สักทองที่มีอายุเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับที่ผมนำมาปลูกไว้ โตได้เท่านี้เพราะว่าแต่ก่อนนี้ เป็น ป่ายูคาครับแถวนี้ป่ายูคาลิปตัส ปีนี้เขาลื้อออกนะครับ ก็เลยให้เขามาลื้อให้ห่างๆให้ห่างๆเขตแดนไปหน่อยนะครับ ให้ไม้ป่าพวกนี้ ได้มีโอกาสโต ต้นยูคาลิปตัสนี้หากินเก่งนะครับหากินเก่ง แย่งอาหารพวก ไม้ที่เราปลูกไว้ มีต้นคูนครับ ต้นนี้ฝังไว้หลายเม็ดเลยนะครับ ถึง งอกขึ้นมาถึง7 เม็ดเลยนะครับ กาเล็กๆเดี๋ยวสักวันจะมาถอนออกเอาไว้เฉพาะ ต้นที่แข็งแรงนะครับ หลายท่านก็บอกว่าทำไมถึงปลูกชิดแดนอย่างนี้นะครับ ที่ปลูกชิดแดน มาดูเลยนะครับ ต้นนี้ก็ปลูก ใน ระหว่างแดนเลยนะครับระหว่างเสารั้วเลย นะครับ ไม้ สักพวกนี้ นี่ก็ต้นสักทอง ปลูกเป็นแถวนะครับ หลุดออกนอกแถวไปนอกแดนก็มีนะครับ ไปอยู่ฝั่งของอีกเจ้าหนึ่งก็มีอย่างต้นนี้ มีหลายต้น สาเหตุก็คือ ปลูกก่อนที่จะมา แบ่งที่ดินกันนะครับเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละนะครับ ตรงไหนที่ปลูกแล้วมันไปอยู่ฝั่งแดนฝั่งโน้นก็ให้เขาไปนะครับให้เขาไป ส่วนที่อยู่ฝั่งแดนของเราที่เราปลูกไว้นี่ ก็เป็นของเรานะครับ ก็คุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะครับ ฝั่งที่อยู่ฝั่งเขาก็ให้เขาไป ฝั่งที่อยู่ฝั่งเรา ก็รักษาไว้ ต้นคูณเยอะนะครับต้นคูณ ก็ อย่างที่ผมพูดว่าต้นคูณนี้ปลูกง่ายผมเอา เม็ดของเขาเอาฝักของเขาที่แก่ๆดำๆมากระเทาะแล้วก็ฝังไว้ รอบที่ผมเลยนะครับต้นคูณ งอกแล้วนะครับงอกแล้ว ดูต้นสักทองต้นนี้นะครับ ใช้การได้แล้วนะครับโตแล้ว เนื้อไม้ดีแล้วนะครับ ก็ เก็บไว้ให้เขามีอายุ 20-30 ปีนั่นแหละนะครับ ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ บ้านพักบ้านที่อยู่อาศัยก็มีแล้วนะครับ ไม่ได้ลำบากมาตัดเขามาโค่นเขาหรอก ปลูกไว้รอบนอกของแปลงยางพารานะครับ แปลงยางพารา ก็มีแถวต้นสักทอง ต้นนั้นก็หลุดออกไปนอกกรอบนะครับ ไปอยู่ฝั่งโน้นไปอยู่ฝั่งของ น้องชายก็ให้เขาไปเลยนะครับต้นนั้น ส่วนต้นคูณนี้ เอามาฝังไว้เกิดดีเลยทีเดียว นะครับต้นคูณ ต้นนี้ก็ จะชิดเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาตัดก็คุยกันนะครับคุยกัน ก็ต้นคูณนะครับที่เอาเมล็ดมาฝังไว้ต้นนี้โตนะครับต้นนี้โตแล้ว ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็น ต้น กระเจียวป่านะครับต้นกระเจียวป่า เอามาฝังไว้ ตรงนี้ 2-3 หัวนะครับ งอกขึ้นมาแล้วปีนี้ นี่ก็ต้นคูน นี่ก็ต้นคูนที่เอาเมล็ดฝังไว้ ส่วนพวกนี้ เป็นต้นแดงที่ปลูกวันนี้นะครับ ที่ปลูกวันนี้ ปลูกโดยวิธีการ เอาปุ๋ยคอก รองพื้นไว้นะครับ พอเอาปุ๋ยคอกรองพื้นไว้ ก็ เอาต้นไม้ แกะถุงนะครับ แกะถุงวางลงไปนะครับ เกลี่ยดินกบนะครับ แล้วฟางมาปิดนะครับ พอเอาฟางมาปิดก็เอาดินกบอีกทีหนึ่งนะครับ มีเศษไม้ก็มาวางทับไว้ กันไก่ที่เขาจะมาเขี่ยนะครับ กันไก่ที่เขาจะมาเขี่ย ต้นนี้ก็ต้นแดงที่เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ เอาไม้มาทับไว้ นะครับ ต้นนี้ก็ต้นแดงเอาไม้มาทับไว้ ป้องกันไก่ที่เขาจะมาคุ้ยเขี่ยนะครับ คุ้ยเขี่ยหน้าดินก็อาจจะมาโดนต้นไม้เราได้ แล้วก็มาปิดไว้อย่างนี้นะครับ ปิดไว้อย่างนี้ ก็ พอผ่านไปสัก 2-3 วันโดนฝนหน่อย ไก่เขาก็ไม่มาเขี่ยแล้วครับ เพราะดินมันก็เก่าไป แต่ถ้าดินใหม่ๆอย่างนี้ เขาก็อาจจะมาคุ้ยเขี่ยหน่อยนะครับ แต่คงจะ ไม่เป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าเรามาดูเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เรา ต้นแดงครับ ปลูกไว้ รองพื้นด้วย ปุ๋ยคอก เอาฟางมาทับอีกทีหนึ่ง แล้วเอาดินแล้วเอาเศษไม้ ใบไม้มาทับข้างบน เอามาทำหลอกไก่ไว้ ไม่ให้เขาเห็นดินเศษดินใหม่ๆ กลัวเขาจะมาคุ้ยเขี่ยนะครับ มุมนี้ปลูกไว้ทั้งหมด 14-15 ต้นนะครับ มุมนี้ ส่วนข้างล่างปลูกไว้ 18 ต้น วันนี้เอามาปลูก ก็ ประมาณ 30 ต้นนะครับ 30 ต้น นี่คือไม้แดง ที่ นำมาปลูกวันนี้ ที่ ป่าล้อมนาครับผม